ก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมันพังลงมา
มันเป็นช่วงโค้งน้ำเลยเฮีย
ช้าๆกันนะพี่ช้ากันเออเดี๋ยวก่อน
เอาก็หัวมันจะจมแล้วเนี่ย หัวไอ้เนี่ยหัวเขื่อน
ใหญ่ยังอ่ะ
เหล็กข้ออ้อยเหล็กข้ออ้อย
ดูของแมวไงไม่ดูว่าเย็นแล้วยังไม่ถึงบ้านก็ดูกล้องตอนแรก ใช่ค่ะมันหล่นใช่ค่ะแล้วแมวมันก็ตกใจวิ่งมาตอนแรกแมวมันก็เล่นกันอยู่ตรงนี้ค่ะเต็มเลยที่เปล่าค่ะของที่เปล่าแล้วที่มีบ้านเราก็
พอตอนนั้นมันแทงอยู่ มันกลับมาจากทำงาน เราก็ไม่รู้เราก็ น่ากลัวว่ะ
หัวมันจะทรุดลงไปอย่างเงี้ย ไปวิ่งมากันอยู่สักพักหนึ่ง พอสักพักหนึ่งมันก็ ไอ้นี่ก็ดูกล้องอีกบอกแฟนเอ๊ะทำไมมันลอยพื้นมันแยกออกอย่างเงี้ยพื้นมันทรุดอย่างนี้พื้นข้างหลังมันทรุดอย่างนี้ก็บอกก็เลยเอากล้องให้เขาดูติดอยู่เนี่ยตรงเกลียวอันนะคะ ก็เอากล้องให้เขาดูเอาโทรศัพท์ให้เขาดูเสร็จก็เลยรีบขับมาถึงไฟแดงพอถึงไฟแดงตรงนี้ เห็นอีตรงเนี้ยมันล้าวลงไปมากเลย แล้วก็แมวน่ะมันตกใจมันวิ่งไปนู่นน่ะแมวดูนี่
อ๋อพอจอดก็
จอดรถก็เสียงมันคลื่น
ช่วงประมาณกี่โมง
6 โมง
6 โมงเย็น
ค่ะ พอมันขึ้นเสร็จแล้ววิ่งเข้ามาเปิดประตู เนี่ยเขาเล่นกันอยู่3-4 ตัวหลังบ้านนะคะดีก็ไม่หล่นลงไปอ่ะ แล้วก็ตกใจตื่นแล้วก็หายไปตัวนึงเมื่อคืนตามหากัน ไปถ่ายตรงบ้านมุมระวังนะถ่ายเข้าไปดูตรงบ้านเลย
หน้าหนึ่งเท่านั้นแหละ
ไหนเนี่ย นี่ตรงนี้มันโหเลยนี่หว่า โอ้ตรงนี้ กำแพงลงมาเลยอ่ะตรงชาน
กี่เมตรเนี่ย ลึกเข้ามาเนี่ยจาก น่าจะได้
ได้30 เมตรไหม
อะไร
เนี่ยจากที่
ที่มันหายไปเนี่ย
ลึกเข้าไป
ก็
กว่า
มันจะเลยรู้ว่าผมไปอีก
อันนี้ประมาณ50 เมตรอ่ะ
เพราะตรงนี้มันจะบานออกมานี่ด้วย
จะดีไม่เข้าหลังนี้นะ